สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำหมูกระจกมาฝากค่ะ หมูกระจกหรือหมูทอดเจียงไฮ้ที่ทานกับข้าวเหนียวอร่อยๆ หรือจะนำมาทำน้ำพริกกากหมูก็ได้นะคะ สูตรนี้ได้ย่อส่วนมาจากสูตรของพี่ญาคนรุม เป็นสูตรที่อร่อยและขายดี ขอบคุณร้านพี่ญาคนรุมที่แจกสูตรนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ สามารถทำทานเองหรือทำขายก็ได้นะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ วิธีทำหมูกระจกวันนี้จะใช้มันหมูแข็ง หนึ่งกิโลนะคะ และหั่นความยาวประมาณ สาม นิ้ว และความหนา สองจุดห้า มิลค่ะ ซึ่งถ้าเราทำปริมาณเยอะ สามารถหั่นมาจากเขียงหมูได้เลยนะคะ เพราะเขามีเครื่องสไลด์ไม่จำเป็นต้องมาทำเองค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำ จะเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า สองร้อย กรัม ผสมกับน้ำแล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ ทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ ผสมให้ได้ลักษณะข้นหนืด สูตรนี้ใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งถ้าต้องการความกรอบมากก็ให้ใส่แป้งเยอะกว่านี้นะคะ และในสูตรวิธีทำหมูกระจกของพี่ญาคนรุม ใช้มันหมูแข็ง สิบ โล ใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่ง กิโลค่ะ สูตรนี้มีความอร่อย ทำง่ายและขายดีอีกด้วยนะคะ คนให้ได้ลักษณะข้นหนืดแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเรามาผสมกันเลยนะคะ มันหมูแข็ง หนึ่ง กิโล ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา และน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงมีเท่านี้เองค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วใส่ลงไปในแป้งนะคะ คนคลุกเคล้าไปกับแป้งที่เราผสมไว้ได้เลยค่ะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันกับแป้งเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ไปตั้งกระทะเตรียมทอดได้เลยค่ะ และน้ำมันที่ใช้ทอดเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ ใส่น้ำมันไม่เยอะ เพราะน้ำมันจากมันหมูก็จะออกมาอีกนะคะ กระทะเล็กแบบนี้เราจะใส่ลงไปทีละครึ่งค่ะ ซึ่งถ้าทำขายใช้กระทะใหญ่ก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วใช้ทัพพีเกลี่ยแยกออกจากกัน พอแยกกันแบบนี้แล้วก็หมั่นมาคนนะคะ พอทอดจนเหลืองประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอตักขึ้นได้เลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าหมูก็จะสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สังเกตว่าถ้าน้ำมันไม่ปุดๆหรือฟูขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอให้เย็นก่อนแล้วค่อยแพ็คใส่ถุงนะคะ จะทำขายในตอนเช้าคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจะทำทานเองก็อร่อยมากเลยค่ะ นอกจากนี้หมูกระจกที่ได้เรายังสามารถนำไปทำน้ำพริกหมูกระจกได้อีกนะคะ มันหมูแข็ง หนึ่งกิโลก็จะได้หมูกระจกอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ และเรายังได้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ หมูกระจกสูตรพี่ญาคนรุม สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ